อร่อย สวัสดีค่ะ ชีวิตบ้านๆบ้านออยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวออยจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการห่อข้าวต้มของพี่ชายของออยเองนะคะ วันนี้ก็เตรียมนะคะ เตรียมของไว้หลายอย่างแล้วนะคะ ก็จะมีทั้งกล้วยค่ะ กล้วยแล้วก็มะพร้าวอ่อนนะคะ ทุกคนนี่ค่ะมะพร้าวอ่อนนะคะ เตรียมไว้หมดแล้วนะคะ เหลือแต่ว่านึ่งข้าวอยู่นะคะ ตอนนี้ก็นึ่งข้าวอยู่เนาะ แล้วก็นี่ค่ะ ใบมะพร้าวค่ะ ใบมะพร้าวจะเป็นใบแก่นิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ห่อได้นะคะ พี่ของออยเขาจะเป็นคนที่ห่อข้าวต้มเร็วมากๆเลยนะคะ เป็นผู้ชายนะคะ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยจะช่วยป้าห่อข้าวต้มไปขายในตลาดนะคะ แต่ตอนนี้ป้าเสียแล้วนะคะ ก็ได้วิชาจากป้านะคะ ทุกคน แล้วก็วันนี้นะคะก็จะมาห่อข้าวต้ม เพราะว่าวันนี้นะคะ ทุกคนเป็นวันแซนนตานะคะ เป็นประเพณีของบ้านของออยเองนะคะ ซึ่งทุกปีเนี่ยก็จะมีการแซนนตาแบบนี้นะคะ ก็คือหมายถึงว่าการรวมญาติของของประเพณีของบ้านเรานะคะ ก็จะมีขนมนมเนยข้าวต้มของหวานผลไม้ต่างๆนะคะ ก็จะเอามารวมกัน แล้วก็จะมีญาตินะคะ แต่ละที่ก็จะมาหาสู่กันนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ เดี๋ยวถ้ามีวิธีการจัดแล้วนะคะ เดี๋ยวออยจะเอาภาพเหล่านั้นมาฝากเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะได้ห่อแล้วนะคะ เดี๋ยวรอแค่ข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวสุกแล้วเราก็จะมาเอามาเอ่อมาผสมกับเครื่องนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ เดี๋ยวออยก็จะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ หลังจากที่ปรุงเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาห่อข้าวต้มนะคะ อันนี้ก็ห่อไป ได้เยอะแล้วนะคะ พอดีว่าออยไปรับพี่สาวมานะคะ ก็พี่ชายเขาก็เลยห่อรอนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นข้าวต้มนะคะ อันนี้จะเป็นข้าวที่เหลืออยู่นะคะ นี่ค่ะ ทุกคน ที่ยังห่อไม่หมดนะคะ อันนี้ก็จะมีกล้วยค่ะ อันนี้พี่เขาห่อนะคะ เดี๋ยวออยจะพามาดูพี่เขาห่อข้าวต้ม สูตรนี้จะอร่อยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นสูตรของป้าที่สอนเอาไว้นะคะ ตอนที่ป้ายังอยู่นะคะ ป้าก็จะทำไปขายที่ตลาดนะคะ แล้วก็จะมีแม่ค้านะคะ สั่งตลอดเลยนะคะ อันนี้ก็ได้สูตรนะคะ สูตรมาจากป้านะคะ สูตรของป้าจะใช้มะพร้าวอ่อนนะคะ ทุกคน เอ่อ ใส่ไปกับข้าวต้มนะคะนี่ค่ะ แล้วก็มี ถั่วด้วยนะคะ ถั่วดำนะคะ แล้วก็เอามาใส่ด้วยกันนะคะ สูตรนี้จะอร่อยนะคะ เดี๋ยวออยก็จะลองทำดูนะคะ ทุกคน เพราะว่าอยากเป็นแม่ค้าอยากขายของ อยากจะลองทำข้าวต้มดูนะคะ แต่พี่ก็ห่อเร็วนะคะ ออยห่อได้หนึ่งอัน แต่พี่เขาน่าจะห่อไปได้สักสามสี่อันแล้วนะคะ เพราะว่าต้องใช้เวลาค่ะ ถ้าเกิดเราห่อช้าก็จะไม่ทันนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ นี่ก็ใบมะพร้าวก็ แก่นะคะ ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้อ่อนมาก ไม่ได้แก่มากนะคะ แต่ว่าก็กำลังห่อห่อได้นะคะ พอดีเลย นี่ค่ะกำลังห่อ น่ากินมากๆเลยนะคะ ใช้ข้าวกี่กิโลพี่เชิด
โลเดียว
หนึ่งกิโล ใช้ข้าวหนึ่งกิโลนะคะนี่
โลเดียวแป๊บเดียว
ห่อเร็วมากเลยนะคะหนึ่งกิโลห่อแป๊บเดียวเอง ไปรับพี่สาวมาแป๊บเดียวกลับมาห่อข้าวต้มจะเสร็จแล้วนะคะ หนึ่งกิโลนะคะทุกคน เดี๋ยวต้องนับดูว่าได้กี่ชิ้น ตอนนี้ห่อเสร็จแล้วนะคะทุกคน เหลือนิดนึงนะคะ เหลือข้าวนิดนึง <laughs> เหลือข้าวนิดนึงนะคะทุกคน ขอกินหน่อย อร่อย หวาน ตอนนี้ข้าวต้มก็ห่อเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาไปนึ่งแล้วนะคะทุกคน เราไม่ได้เอาไปต้มนะคะ เราจะเอาไปนึ่งค่ะ ได้เยอะเลยนะคะ วันนี้ออยก็ต้องขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวออยก็จะเอาข้าวต้มไปนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวไม่ทันค่ะ มัวแต่ถ่ายคลิปเดี๋ยวไม่ทันนะคะ บ๊ายบายค่ะ